พ่อ พ่อ พ่อตื่น นะ เฮ้ยพึ่งวันนี้ต้องไปเยี่ยมแม่ จำได้ปะเนี่ยอาบน้ำ ไปเดี๋ยวนะ
กวิน
โยมสบายดีนะ
สบายดีครับ
ลูกชายเหรอ โอ้โตเป็นหนุ่มแล้ว
แต่เดี๋ยว รับงานอะไรลงทุนแต่งตัวเป็นพระเนี่ย
เป็นพระจริงโยม
ครับครับตกลงตามนั้นครับ แค่นี้ก่อนนะครับรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับครับสวัสดีครับ
นมัสการครับหลวงตา
เจริญพรโยม มีอะไรให้อาตมาช่วยหรือ
คือผมมีเรื่องอยากจะถามครับ
อะไร
รบกวนหลวงตาช่วยดูหน่อยนะครับ
ไปเอามาจากไหนล่ะโยม
อ๋อพอดีมันเป็นของดูต่างหน้าของแม่ผมอะครับผมอยากจะหาเช่าอีกสักองค์อะครับ
เก่ามากนะเนี่ยองค์เนี้ย หายากมาก
หลวงตาหลวงตาครับ คือผม จะขอเช่าพระแดงองค์หนึ่งครับ
อ๋อพระแดงเหรอได้ มานี่มา
แต่สมัยอัพกันก็15 ปีแล้ว ทำไมถึงปล่อยให้ตัวอ้วนท้วนอย่างเงี้ย ไม่เหมือนแต่ก่อนเลยที่มีซิกแพค
วันเวลาเปลี่ยนทุกอย่างมันก็เปลี่ยน
สวัสดีครับหลวงพี่
แต่เพื่อน
สวัสดีครับหลวงพี่
ตกลงบวชจริงๆใช่ไหมเพื่อน
จริงโยมก็ มาบวชแบบเงียบๆโทษทีนะที่ไม่ได้แจ้งข่าว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไปจะมึงไม่ยิง นักข่าวอีกแล้วเหรอเนี่ย กูจะต้องฆ่าสักกี่ศพนะถึงจะพอ
อย่าทำอะไรเด็กเขาเว้ย
มันจับไม่ปล่อยเลยพี่ ให้ผมตัดแขนมันเลยไหม
ไม่ต้องไอ้แค่นักข่าวที่พูดไม่ได้มันก็ไร้ค่าเอาฟาดไปเลย รู้ใช่ไหมว่าไอ้พวกที่เสือกมายุ่งกับกู จะโดนอะไร จะไปไหน หยุดก่อน ให้มันสั่งลากันให้เต็มที่
โอ้ย เด็กนรก เสือกเรื่องชาวบ้านเลยนะ
เหลืออดแล้ว
มึงรู้เปล่าวะ ไอ้เด็กที่มึงฆ่ามาตอนเย็นน่ะ เป็นลูกของไอ้นางนักข่าวที่เคยมาล่อซื้อยาเมื่อหลายปีก่อนนะเว้ย
โอ้ จริงดิ
ที่ยักษ์แม่งฟาดจนตายอ่ะ ในมือแม่งยังกำของไม่ปล่อยเลย
อือหือ
ดีนะที่บอสห้ามไว้ ไม่งั้นไอ้ยักษ์แม่งตัดมือแล้ว
โหพี่ นี่โชคดีนะเนี่ย ที่มันยังไม่รู้เรื่องพระแดง ไม่งั้นนะมันไปแจ้งความ พวกเราเนี่ยได้ชิบหายกันหมดแน่
แจ้งก็แจ้งไปสิ ใครจะไปเชื่อมันวะ ตัวคนเดียวจะทำอะไรได้ เฮ้ยเช็คของ
ยาน่ะส่งไปล็อตหนึ่งแล้วนะ ล็อตใหญ่ซะด้วย10 ล้าน เรื่องมือปืนที่ตกลงกันไว้อะยังเหมือนเดิมใช่ไหม
บอสแกก็เก่งนะเว้ย คิดได้ไงวะ เอายาบ้ามาเป็นพระเครื่อง <laughs> ใครจะไปรู้ ที่ห้อยคออยู่ แม่งยาบ้าทั้งนั้นอ่ะ <laughs>
มือปืนคนเนี้ย ผมจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคราวนี้ทำงานผิดพลาดแล้วก็ ผมจะยิงหัวมันเอง
มึงเก็บไว้ยิงกระบาลตัวเอง
หนุ่ม หน้าด่านเป็นไงบ้างวะ ไอ้หนุ่ม ตอบด้วยเว้ย รีบไปแจ้งตำรวจเข้าใจไหม ไปรีบไป
มึงพอได้แล้วกวิน มึงกลับมาทำไม มึงกลับมาทำไม
มึงยังมีหน้ามาถามคนหนึ่งมึงไม่มีสิทธิ์พูดกูต้องถามมึงนะ ว่ามึงทำอะไรมึงทำอะไรลงไป
หลานบางคนกูเสียมึงคิดว่ากูไม่เสียใจเหรอฮะ ที่ตายต่อหน้าต่อตา มึงกลับมาทำไม15 ปีที่กูไม่ได้เจอมึงกูหนีคดีมึงรู้ไหม ถ้ากูทำงานนี้เสร็จกูก็จะหมดมดดิน
มันแค่ข้ออ้างมึงแค่นั้นแหละ
กลับมาทำไม ทำไมกูไม่หยุด
คนกลัว
ไม่มีทางเลือก
มึงยิงดิ มึงทำแบบนี้มึงทำกับหลานไง
เอาเร็วๆหน่อยฝนมันจะตกแล้ว
เร่งมือหน่อยหมู
เรียบร้อยครับท่าน
ฝังเรียบร้อยครับท่าน
ไอ้นี่ทหารเฮียที่หมดแรงตายเมื่อเช้านี่ใช่ไหม
ใช่ครับท่านคนนี้แหละ
แล้วหลุมโน่นน่ะมือปืนเฮงซวยเพื่อนมันใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ก็ดีมากดีมากแล้วเรื่องที่เกิดวันนี้อยากจะรบกวนทางเจ้าหน้าที่ ช่วยให้เคลียร์ให้เรื่องมันเงียบๆไปเลยเนาะ
ถ้าอย่างนี้เงียบแน่นอนครับท่าน เอาจ้าติดต่อนักข่าวนะให้ทำ fake news ไว้หน่อย
ครับผู้กอง
พรุ่งนี้มี เคลื่อนย้ายรถใหญ่นะ
ได้ครับท่านเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยแน่นอนครับท่าน
แล้วอีกเรื่องหนึ่งเองอย่าลืมว่าไปแจ้งที่ศูนย์ใหญ่ แล้วช่วยให้เขาจัดคนมา
ได้ครับเดี๋ยวผมก็จัดการให้เหมือนกันครับเรื่องนี้ <laughs> ครับผม ครับ
พวกเรามาร่วมอนุโมทนาบุญให้เขาหน่อย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ อย่าได้ไปเสือกยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาอีกนะสาธุ
สาธุ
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 เฮีย เหมือนข่าวนี่ยังวะ
ข่าวอะไรวะ
แม่งกราดยิงในวัดอะ ชาวบ้านเด็กตายกันเพียบเลย
เฮ้ยข่าวอะไรวะเอามาดูดิ
เดี๋ยวกูลองเปิดคลิปให้ดูนะ
จากเหตุการณ์กราดยิงภายในวัดสุขมากอนันต์ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนทั้งหมด 12 ราย และบาดเจ็บอีก 18 ราย โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนยันแล้วว่าคนร้ายคืออดีตนาวิกโยธิน โดยรายงานทางแพทย์ระบุว่าคนร้ายมีอาการป่วยทางจิตเภท จากการให้การของเจ้าอาวาส คนร้ายมีอาการคลุ้มคลั่ง และได้พกอาวุธสงครามเข้ามากราดยิงชาวบ้านภายในบริเวณวัด โดยขณะนี้คนร้ายได้ทำการหลบหนี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการค้นหาและจับตัวคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด